สวัสดีค่ะ โฮมิสินและหญิงมาลิลี วันนี้พาทุกคนมาดูคอนโดมิเนียมทำเลในเมืองนะคะ ใกล้กับ New CBD ย่านรัชดาพระราม 9 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทำเลรัชดาสุทธิสารค่ะ ที่โครงการ Asher Koop Ratchada ค่ะ โซนนี้นะคะ ใกล้สถานที่สำคัญ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานนะคะ community mall ต่างๆ ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน โรงพยาบาล มีครบสำหรับการใช้ชีวิตค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ จะอยู่บนถนนสุทธิสารวินิจฉัยค่ะ ในซอย 20 มิถุนาแยก 7 นะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนหลักได้หลากหลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกถนนลาดพร้าวนะคะ ถนนพระราม 9 หรือจะเป็นถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราก็ได้ค่ะ ที่สำคัญเลยอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน สถานีสุทธิสารนะคะ ซึ่งรถไฟฟ้าเส้นทางนี้สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองไปได้หลากหลายโซนค่ะ เชื่อมรถไฟฟ้า BTS ก็ได้ หรือจะเชื่อมไปรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Asher Koop Ratchada ค่ะ ที่นี่จะเป็นคอนโดมิเนียมโครงการใหม่นะคะ ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Now and Future Urban Living ค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกความต้องการของชีวิตคนเมืองค่ะ ทั้งฟังก์ชันภายในห้องแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางค่ะ ที่นี่พัฒนาโครงการโดยบริษัท Aplus Real Estate จำกัดนะคะ ซึ่งเป็น Developer ที่พัฒนาคอนโดมาหลายโครงการค่ะ ทั้งทำเลรัตนาธิเบศร์แล้วก็ทำเลรัชดาสุทธิสารค่ะ โดยใช้แบรนด์ A+ แล้วก็ Asher ค่ะ หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ ที่นี่ค่ะจะเป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด 77 ยูนิตค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าจำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะ มีที่จอดรถให้อยู่ที่ประมาณ 40% ค่ะ เป็นแบบ auto parking แล้วก็แบบธรรมดานะคะ โครงการจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณต้นปี 2567 ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ sales gallery ของโครงการนะคะ พาทุกคนมาดูห้องตัวอย่างแล้วก็มาดูรายละเอียดของโครงการค่ะ อย่างที่บอกไปว่าที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้นค่ะสำหรับชั้น 1 นะคะจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางค่ะ มี Double Volume Lobby นะคะ แล้วก็จะมีสวนสีเขียวรอบๆอาคารค่ะ มีพื้นที่จอดรถ แล้วก็มี Delivery Spot หรือว่าเป็นจุดรับส่งอาหารสำหรับไรเดอร์แล้วก็ลูกบ้านค่ะ แล้วก็มี Smart Locker ด้วยค่ะ ส่วนชั้น 2 นะคะจะเป็นพื้นที่ Co-working Space ค่ะ ซึ่งสามารถเดินเชื่อมจากบริเวณ Double Volume Lobby ขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะแยกโซนสำหรับโซนพื้นที่ส่วนกลางกับห้องพักอาศัยแยกกันชัดเจนค่ะ ตั้งแต่ชั้น 2 ไปจนถึงชั้น 8 ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องพักอาศัยนะคะ สำหรับชั้น 8 นะคะ นอกจากจะมีโซนห้องพักอาศัยแล้ว ก็ยังเป็นพื้นที่ส่วนกลางบางส่วนค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ มีฟิตเนส มี Co-living Space ซึ่งในพื้นที่ Co-living Space ค่ะ จะมีทั้งห้องสมุดนะคะ แล้วก็มุมนั่งดูหนัง แล้วก็ Coffee Corner ค่ะ เป็นมุมนั่งดื่มกาแฟ ให้คุณสามารถมานั่งเล่นทำกิจกรรม หรือว่ามานั่งทำงานบริเวณนี้ได้ค่ะ ที่นี่ค่ะจะมีห้องพักอาศัยให้คุณเลือกเนี่ย3 type หลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ one bedroom one bedroom exclusive แล้วก็ one bedroom plus ค่ะ แล้วก็แต่ละ type นะคะ ก็จะมีแยกออกไปเป็นแบบธรรมดา แล้วก็แบบ extra ค่ะ ซึ่งแต่ละแบบนะคะก็จะมีฟังก์ชันแตกต่างกันออกไปค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 25 ตารางเมตร ไปจนถึง 38 ตารางเมตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงจะพาคุณดูห้องตัวอย่าง 2 ห้องค่ะ นั่นก็คือแบบ one bedroom พื้นที่ใช้สอย 25 ตารางเมตร แล้วก็แบบ one bedroom plus extra ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 38 ตารางเมตรค่ะ เรามาดูห้องตัวอย่างแรกกันนะคะ แบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 25 ตารางเมตร ซึ่งเป็นไซส์เริ่มต้นของโครงการค่ะ และที่นี่นะคะก็เป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ โครงการให้เฟอร์นิเจอร์มาครบเซต มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาดูกันค่ะ เรามาดูฟังก์ชันภายในห้องนะคะ พอคุณเปิดประตูเข้ามาโซนแรกตรงนี้ค่ะ โครงการก็จะออกแบบให้เป็นพื้นที่ครัวแยกส่วนนะคะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ด้านในนะคะ ซึ่งชุดครัวอันนี้โครงการให้มาครบเซตเลยนะคะ ให้เคาน์เตอร์ชุดครัวมาแบบนี้เลยค่ะ และที่ปิดซิงค์อันนี้โครงการก็ให้มาด้วยนะคะ เวลาเราไม่ใช้งานนะ เราก็ปิดไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ ชั้นเก็บของ ชั้นวางของต่างๆ เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน โครงการก็ให้มานะคะ และความพิเศษคือเครื่องดูดควันเนี่ยเป็นระบบแบบต่อท่อออกไปด้านนอกนะคะ จะทำงานได้ดีกว่าเป็นระบบหมุนเวียนนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับเป็นชั้นเก็บของวางของวางไมโครเวฟ แล้วก็วางเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าได้เลยค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาด้านในนะคะ โซนเดียวกันกับพื้นที่ครัว ทางด้านซ้ายมือของหญิงนะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ใช้งานได้สะดวก สุขภัณฑ์เนี่ยก็ให้มาครบเซต ที่สำคัญเลยโครงการเขาจะเจาะช่องสำหรับวางของไว้ให้นะคะ 2 จุดด้วยกัน ในโซน shower หรือว่าโซนห้องอาบน้ำตรงนี้ค่ะ วางเครื่องใช้ต่างๆได้นะคะ รวมถึงด้านนอกตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับวางของไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นโซนพักอาศัยหรือว่าเป็น living area นะคะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ ข้อดีคือคุณได้สัดส่วนฟังก์ชันการใช้งานที่แยกกันชัดเจน ในขณะเดียวกันคือห้องได้ความโปร่งแล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ เวลาเราทำอาหารนะคะ ก็สามารถปิดประตูตรงนี้ได้ และประตูเนี่ยสามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะคะ เข้ามาดูฟังก์ชันด้านในกันต่อค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ ที่สามารถวางชุดโซฟาขนาด 2 ที่นั่งได้เลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นชั้นวางทีวีค่ะสำหรับห้องนี้โครงการจะให้แอร์มา 2 เครื่องนะคะ เชื่อมเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องนอนละกั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ 3 ตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนได้ ทุกบานเลยนะ คือมัน สามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย นี่ค่ะ ทั้ง 3 บานสามารถเลื่อนได้เลย ฟังก์ชันด้านในนะคะ ก็จะสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ ซึ่งฐานเตียงอันนี้โครงการให้มานะคะ แล้วใต้เตียงเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับเก็บของให้เหมาะมากๆเลยนะสำหรับการอยู่อาศัยในคอนโด เพราะว่าพื้นที่เก็บของเนี่ยสำคัญค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ โครงการก็จะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ขนาดพอดีสำหรับการใช้งานค่ะ เก็บของได้เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ สำหรับห้องพักอาศัยของที่นี่นะคะ เพดานจะสูงอยู่ที่ 2.4 เมตรค่ะทุกคน ก็อยู่อาศัยได้สบายๆเลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันต่อสำหรับห้องนอนนะคะ ก็ยังมีพื้นที่มุมนี้ที่สามารถทำเป็นมุมนั่งทำงาน บริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผนังที่เป็นกระจกเกือบทั้งหมดเลยค่ะ มีช่องแสงแล้วก็มีหน้าต่างนะคะ ให้แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาภายในห้องนะคะทำให้ห้องได้ความปลอดโปร่งแล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้น มุมนี้ถ้าทำเป็นมุมนั่งทำงานนะ นั่งทำงานไปแล้วก็ดูวิวด้านนอกไปด้วยได้เลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะมีพื้นที่เชื่อมกับระเบียงทางด้านหลังห้องค่ะ สำหรับใครที่อยากจะได้ห้องใหญ่ขึ้นมานะคะ แนะนำห้องนี้ค่ะ แบบ one bedroom plus extra นะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 38 ตารางเมตรค่ะ อยู่คนเดียวสบาย อยู่ 2 คนก็ได้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานลงตัวทุกอย่างค่ะ แล้วก็เป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู layout กันดีกว่านะคะ พอคุณเปิดประตูเข้ามาค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือของหญิงนี่อยากจะให้เห็นฟังก์ชันค่ะ โครงการเขาจะทำเป็นกล่องแบบนี้นะคะ หรือว่าด้านในเนี่ยก็จะเป็นตู้ไฟนะคะ เป็นเมนไฟระบบไฟต่างๆ แล้วโครงการเขาก็จะ built in นะคะ เป็นชุดสำหรับวางกุญแจนะคะ พื้นที่ตรงนี้คุณสามารถ built in เป็นชั้นวางรองเท้า เก็บรองเท้าได้เลยนะคะ เชื่อมต่อเข้ามาโซนด้านใน เป็น living area ค่ะ ซึ่งพื้นที่เนี่ยสามารถวางโซฟาขนาด 2 ที่นั่งได้สบายเลยนะ และโครงการก็แถมโซฟานี้มาให้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านหน้าก็จะมีชั้นวางทีวีค่ะ ผนังฝั่งทางด้านนี้นะคะ โครงการ built in ให้ดูเป็นไอเดียว่าคุณสามารถทำเป็นชั้นเก็บของนะคะ ตู้โชว์ของได้แบบห้องตัวอย่างนี้เลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะ นี่เดี๋ยวหญิงเปิดให้ดู นี่ค่ะ ไอเดียนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าอยู่คอนโดเนี่ยที่เก็บของสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องมาตรฐานนะคะ ผนังเนี่ยจะเป็นฉาบเรียบทาสีค่ะ ฝ้าเพดานสูงอยู่ที่ 2.4 เมตรค่ะ ส่วนพื้นนะคะจะเป็น SPC นะคะ มีคุณสมบัติก็คือทนน้ำนะคะ แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยให้ทั้งห้องเลยนะทุกคน เชื่อมต่อจากมุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด 2 ที่นั่งได้ อันนี้โครงการก็แถมมาให้นะคะ คุณสามารถนั่งทานอาหารไปด้วยได้ แล้วก็ดูทีวีไปด้วยพร้อมๆกันได้ค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าห้องทางด้านขวามือของหญิงตรงนี้ค่ะ เป็นห้องครัวแยกส่วนค่ะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ คือครัวแบบนี้ข้อดีนะคะ คือเหมาะสำหรับใครที่ชอบทำอาหาร แล้วกลิ่นมันจะไม่ไปรบกวนในโซนพักอาศัยนะคะ ในขณะเดียวกันแยกส่วนชัดเจน แต่ว่าประตูเนี่ยจะเป็นกระจกบานสไลด์ทำให้ได้ความโปร่งสบายในการอยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในครัวเนี่ยโครงการให้ชุดครัวมาให้ครบเซตเลยนะคะ top เนี่ยจะเป็นหินสังเคราะห์ค่ะ มีเตาไฟฟ้าแบบ 2 หัวให้ที่ดูดควันนะคะ ยี่ห้อเมกแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่ built-in ชั้นเก็บของให้มาครบพร้อมใช้งานเลยค่ะ รวมถึงชั้นล่างอันนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของวางเครื่องซักผ้าที่เป็นฝาหน้าแบบนี้ได้เลยค่ะ มี space ให้คุณใช้พื้นที่ได้ครบนะคะ วางตู้เย็นได้ครบเลยเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูฟังก์ชันกันต่อนะคะ เชื่อมเข้ามาด้านในโซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนค่ะ ห้องน้ำของที่นี่นะคะ ความพิเศษก็คือเป็น Double Access ค่ะ สามารถเข้าออกได้ 2 ทาง สะดวกสบายนะคะ เวลาเพื่อนมาสามารถเข้าด้านนี้ได้เลย หรือว่าเวลาเราใช้ชีวิตในห้องนะคะ ก็สามารถเข้าออกจากทางห้องนอนได้เลยค่ะ ฟังก์ชันด้านในนะคะ ก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย พื้นที่กว้างนะ สุขภัณฑ์โครงการให้มาครบเซตค่ะ เป็นแบรนด์คอตโต้นะคะ มีชั้นวางของไว้ให้นะคะ แล้วก็ shower box อันนี้โครงการให้เป็น กระจก temper นะคะ เป็นกระจกนิรภัยปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ รวมถึงในห้อง shower ตรงนี้ค่ะ โครงการก็จะเจาะช่องสำหรับวางของให้คุณวางสบู่ยาสระผมต่างๆได้นะคะ hand shower อันนี้โครงการก็ให้มาด้วยค่ะ เชื่อมต่อกับห้องนอนค่ะ มาดูฟังก์ชันด้านในกัน พื้นที่กว้างนะทุกคน คือวางเตียงได้ขนาด 5 ฟุตสบายนะคะ ซึ่งเตียงอันนี้โครงการให้ฐานเตียงมาด้วย แล้วก็ใต้ฐานเตียงนะคะ ก็จะมีชั้นเก็บของค่ะ ซึ่งคุณสามารถเก็บของได้นะคะ นี่อันนี้โครงการก็มองถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะว่าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยค่ะ พื้นที่เก็บของสำคัญมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ โครงการก็จะ built in เป็นตู้เสื้อผ้ามาให้นะคะ ขนาดพอดีสำหรับการใช้งานพร้อมกับกระจกเงาแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูด้านนี้กันต่อนะสำหรับห้องแบบ one bedroom plus extra เนี่ยความพิเศษคือเขาจะมีฟังก์ชันที่ยื่นออกมาจากตัวอาคารบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำฟังก์ชันการใช้งานเป็นมุมนั่งทำงาน work from home หรือใครจะ built in นะคะ เป็นชั้นเก็บของเป็นตู้โชว์เก็บของสะสมก็ได้นะคะ และผนังฝั่งทางด้านนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือกันความร้อนกันแสงแดดเข้ามาสู่ห้องโดยตรงค่ะทำให้ห้องนอนเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป รวมทั้งมุมนี้นะคะยังได้ช่องแสงกระจกนะคะ แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาภายในห้องได้ความปลอดโปร่ง แล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้างๆกันตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ สามารถเปิดได้ 2 ทางแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะพอเป็นประตูกระจกบานสไลด์เนี่ยมันทำให้ห้องได้ความปลอดโปร่งเพิ่มขึ้นมาในขณะเดียวกันก็แยกสัดส่วนการใช้งานได้ชัดเจนค่ะ ห้องนี้นะคะ โครงการก็จะให้โต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้แบบนี้มาให้นะคะ คุณสามารถทำเป็นห้องสำหรับ work from home หรือว่าทำงานที่บ้านได้เลยนะ เพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราทำงานที่บ้านกันมากขึ้นนะคะ หรือใครจะปรับเปลี่ยนห้องนี้นะคะ เป็นห้องอื่นๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องสตูดิโอเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าห้องไลฟ์สดขายของก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เชื่อมต่อกับทางด้านหลังห้องนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ ระเบียงก็ขนาดใหญ่นะคะ คุณสามารถจัดเป็นมุมพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ Asher Koop Ratchada ค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียมโครงการใหม่นะคะ ตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยค่ะ ในงบประมาณ 2-3 ล้านบาท ทำเลรัชดาสุทธิสารค่ะ ใกล้กับ New CBD ย่านรัชดาพระราม 9 นะคะ เดินทางสะดวกเชื่อมต่อถนนได้หลากหลายสาย และก็ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินสถานีสุทธิสารค่ะ โครงการออกแบบนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะ ในคอนเซปต์ Now and Future Urban Living นะคะ ทั้งพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานภายในห้องค่ะ ซึ่งห้องเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ รวมๆแล้ว 6 รูปแบบเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 25 ตารางเมตร ไปจนถึง 38 ตารางเมตรค่ะ ที่สำคัญเลยเป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ เมื่อโครงการสร้างเสร็จแล้วนะคะ คุณแค่หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้า ก็เข้ามาอยู่ที่โครงการได้เลยค่ะสำหรับคนที่สนใจโครงการนะคะ สามารถแวะมาชมห้องตัวอย่างได้ที่ Sales Gallery ได้เลยค่ะ เปิดบริการกันตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 6 โมงเย็นของทุกๆวันนะคะ อยู่บนถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะคะ ปากซอยเฟื่องฟูค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ